สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง CRZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม กับบัตร VIP รายสัปดาห์เป็นเหตุสังเกตได้นะครับ กับกิจกรรมแจกของขวัญปีใหม่นะครับ ให้กับน้องๆนะครับ เราก็ต้องทำอะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับ ใครอยากรู้ว่าเสียงใครเป็นแบบไหนก็ไปรับฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ไปกันเลย
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ่ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ้อนเชียร์ให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเราฮักแพง เบิ่งแยงกันฮอดฝั่งฝัน แต่หลายปีผ่านญ้อนเงินญ้อนงาน
นี่นะครับน้องเจ้าของเสียงก็คือคนนี้เลยนะครับ เสียงนี่เหมือนพระเอกหมอลำเลยนะครับก็ไปต่อกันเลยครับผม
พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง พี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน พี่จะพาน้องไปแลหนังลุงโนรา เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณี ไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป
นี่ก็คือน้องเจ้าของเสียงอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเลือกเพลงมาได้ดีทีเดียวเลยครับไปฟังกันต่ออีกคนเลยครับผม
อาจดูร้ายๆเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนไม่พอ ไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ ก็เธอไม่ใช่ทำยังไงเนาะ ก็คงคุยต่อไปถ้าเธอยังรอไหว ที่มีคบใครสักทีอาจดูพี่นั้นหลายใจ
แล้วนี่ก็คือเจ้าของเสียงร้องเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นแรปเปอร์ไปเลยแล้วกันนะ แล้วต่อไปก็ไปฟังคนต่อไปเลยครับ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็น ครั้งแรกที่เธอสัมผัส มันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใด ไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราว รักใครกี่ครั้งก็ปวดร้าว ฉันภาวนากับหมู่ดาว อยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว
แล้วนี่ก็คือเจ้าของเสียงสาวน้อยเมื่อกี้นี่เองนะครับ ผมก็ไปแรปเปอร์เลยนะ ไปด้วยกันเลยนะครับ ไปฟังเสียงต่อไปกันครับ
Begitulah dengan abe, abe sore hok adik saya. Walau kulit abe hitam, tapi hati abe comel. Walau kulit abe gelap, kadang-kadang kelabu asap, nak tukar ngau ubat kabak, tapi hati abe tu hebat. Hitam-hitam kopi o, walau hitam ada harga.
แล้วนี่ก็คือเจ้าของเสียงเมื่อกี้นะครับ เป็นเสียงที่พี่ฟังแล้วพี่ว้าวมากเลยนะตอนแรกนะ แต่พี่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าแปลว่าอะไรครับ แต่พี่ว่าเพราะมากนะครับผม
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนะ สิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่หน่อไม้ หากเจ้าหันมาแนมกัน จะบ่เฮ็ดให้เจ็บเหมือนคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย
แล้วนี่ก็คือเจ้าของเสียงนะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับบัตร VIP เป็นเหตุสังเกตได้นะครับไปฟังเสียงคนต่อไปได้เลย
เธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหม เพราะในราตรีนี้ถ้ามันไม่มีเธอมันฉันจะอยู่ไม่ไหว ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้เจอกับเธอ อีกครั้งที่เชียงใหม่ยังไม่อยากจะกลับไป เพราะว่าใจยังอยากเจอ อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนาน อยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟ กอดกับฉันเหมือนเธอมานอนแนบแขนไว้ ลืมแล้ว
แล้วนี่ก็คือเจ้าของเสียงสาวน้อยเมื่อสักครู่นะครับ ก็ร้องออกมาได้ดีทีเดียวแล้วก็ไปประกวดแรปเปอร์ด้วยกันเลยนะ ต่อไปพี่ก็จะไปส่งของรางวัลให้น้องๆกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok และช่อง YouTube CRZ Channel เอาไว้ด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
あおあおえあしてあせとあせたせたけどあせてあせたけど
Aratatariradir.
やばりばりんかんでんだろ
Bari ba ba bari bari.
ババリリリリリリリ
Singalo.